อืม
อ่าตัวนี้เป็น ซี ไอ เอฟ เจ็ดสามศูนย์ นะครับ อ่าตัว
อืม
ตัวเลขบัตรเนี่ยเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับ ที่เก็บอยู่ที่หน้าเครื่องเนี่ย แต่ wigand wigand out เนี่ยที่ไปออกอ่า ที่ไปออกอ่าตรงเลขตรงนี้ครับ
อืม
ไปเป็นเลขตัวนี้จะเป็นคนละเลขกันนะ เดี๋ยวผมลองทาบบัตรให้ดู
Thank you.
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า คือตัว
แล้วกลับไป
ตัวของ การตั้งค่าเนี่ยให้เข้าไปตั้งค่าที่ wigand out นะครับ เข้าไปที่ wigand out ให้เปลี่ยนโหมดเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ ถึงจะออก แล้วก็ส่วนเลขเนี่ย หมายเลขเนี่ย ให้ให้เปลี่ยนเป็น หมายเลขแล้วก็ หมายเลขบัตรจะให้ถ้าเป็น ID Card เนี่ยจะให้ออกเป็น ID Card ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ผมจะเป็นเลขบัตร คราวนี้เนี่ยที่มันจะออกเนี่ย มันจะมีแค่ wigand ไอสองบิต แล้วก็หกสิบหกบิต ที่จะเป็นเลขออกให้นะครับ อ่ะคราวนี้เนี่ยผมกดบันทึกไปก่อน อ่า อ่าอ่าลองข้าม อันนี้คือ ID สอง ID สองร้อยยี่สิบสองนะครับ ดูเลขบัตรนะ เลขบัตร ID สอง เป็นหกลงท้ายด้วยหกหนึ่งสอง คราวนี้เนี่ยผมทาบไป เลขเนี่ยที่มันได้มันต้องลงท้ายด้วยหกหนึ่งสอง เดี๋ยวดูที่ อ่ะ ดูเลขที่ได้มานะ เดี๋ยวผมทาบบัตรก่อน อ่ะ มันไม่ใช่หกหนึ่งสองนะ เป็นหกแปดสาม ซึ่งเป็นเลขจากไหนก็ไม่รู้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ